สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอกันเช่นเคยเป็นบาร์บี้ข้อต่ออย่างดีเลยนะครับ มีน้องๆหลายคน request มาว่าเออพี่คะนำมาขายต่ออีกสิคะเพราะว่าสวยมากเลยอ่ะวันนี้พี่ก็จัดให้ไปเลยนะครับ มาดูกันดีกว่าเป็นอะไรนะครับ นั่นก็คือบาร์บี้เจ้าสาวนั่นเอง ข้อดีของบาร์บี้ของร้านพี่นะครับ นั่นก็คือบาร์บี้ตัวนี้หัวจะไม่ล้านตรงกลางนะครับ ร้านอื่นหัวจะล้านตรงกลางนะน่าเกลียดมากเลย แต่ว่าของร้านพี่นะครับ จะบริการรีรูทผมให้ฟรี ผมจะยาวมากเลยนะครับ นี่ผมยาวถึงนี้เลย แล้วก็ผมจะเต็มนะครับ ผมจะเต็มจะหัวไม่ล้าน แล้วก็จะบริการรีรูทขนตาให้ฟรีด้วยในขนตางอนสวยมากเลยนะครับนี่ มีด้วยกันทั้งหมดสามแบบนะครับ นี่เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ เป็นข้อต่อเลย อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับ ผมยาวเหมือนกันเนี่ยยาวมากๆเลยยาวสวยมากเลยนะครับ ยิ่งเอาไปสระผมเนี่ยยิ่งสวย นี่แบบที่สองนะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นแบบที่สามนะครับอืม ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก เพราะว่าน้องได้รับทั้งรีรูทขนตาฟรีแถมรีรูทผมยาวฟรีอีกต่างหากนะครับ ถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเขาจะคิดค่ารีรูทผมแยกต่างหากสามร้อยบาท แต่ว่าร้านพี่จัดเต็มฟรีจ้ะ ฟรีนะครับ อ่าโอเคสำหรับราคาบาร์บี้ข้อต่อผิวขาวเจ้าสาวอย่างดีนะครับ อยู่ที่กล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำอีกรอบนึงนะครับ ราคากล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น บริการรีรูทผมยาวฟรี แล้วก็บริการรีรูทขนตาฟรีนะครับ ร้านอื่นไม่มีนะจ๊ะ มีร้านพี่ร้านเดียวนะครับ ที่บริการเยอะขนาดนี้ คุ้มมาก สนใจสั่งซื้อได้ทาง Facebook ร้านค้าเรานะครับ ใน Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ นี่น้อง search ชื่อนะครับใน Facebook แล้วก็จะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำการเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทร้านค้าเรามาได้เลยนะครับ อย่าไปทักร้านอื่นนะครับ เพราะว่าร้านพี่มีร้านนี้ร้านเดียวนะครับ โอเคนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบาร์บี้เจ้าสาวนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ